สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนทอยเหรียญชนะนะเขาก็เลือกเริ่มก่อนครับมือแรกของเรานี่ค่อนข้างใช้ได้นะเพราะว่ามีเป็นแม็กซี่กับอุลาลาครับคิดว่าน่าจะพอหยุดเขาได้บ้างครับแล้วมีเป็น ชีนิวด้วยเอาไว้แบบสู้ในขณะที่แบบเราไม่ค่อยไหวนะ ก็มือคู่นี้ครับมันดูแบบไม่ค่อยเก่งก็จริงครับแต่ว่าจริงๆก็พอเล่นได้นิดหน่อยนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราถ้ามันรอดใช่เรา normal ไอซิงคอนใช่แล้วก็สเปรย์ไปปุ๊บแล้วก็ปรับดาวได้เพิ่มเป็นหกดาวโม่คิมสันเล่นได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะขาดทุนนิดหน่อยครับก็เลยต้องรอดูครับว่าฝั่งข้ามจะตั้งบอร์ดเยอะแค่ไหนนะก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเขาเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ search นักรบนะแปลกๆนะ search นักรบตรงนี้อุลาลาเก็บไว้ดีกว่านะเพราะถ้าเกิดเขาแบบเป็นฮีโร่หรือเป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะลำบากได้เอาไปขัดทีหลังก็ได้อันนี้รอดูก่อนครับเป็น deck อะไรนะ แต่ครับเป็น Phantom Knight นะ Phantom Knight ก็ ไม่ได้เจอนานครับมันจะเก่งตรงที่ว่ามันจะรีมูฟแล้วก็จะ search พวกกับดักฟ็อกเบสใช่เป็นเหมือนแบบเป็นใบใบอย่างเงี้ยแล้วก็แฮชแท็กจะเยอะๆนะ summon เลยครับเป็นไอไซเลนนี่ไอแล้วก็ลงไปเสร็จปุ๊บลิงก์ต่อเลยนะครับเรามีแม็กซี่แต่ว่าเวลาเขาลิงก์มันไม่ขึ้น chain ครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรารอดูไปก่อนก็ได้แล้วก็ต้องเผื่อในกรณีที่เขามีเป็นชี้นิ้วหรือว่าชี้ดาบก็ได้ ถ้างั้นเราต้องหาทางใช้อุลาระก่อนครับเพื่อ รอใช่ไหมล่ะถ้าใช้ปุ๊บแล้วเขาชี้นิ้วทิ้งเงี้ยแม็กซี่ได้สำเร็จครับพอลงแม็กซี่ปุ๊บแม็กซี่ resolve โอกาสที่เขาจะหยุดแต่มันจะเยอะกว่านะคนไม่ค่อยฝากแม็กซี่หรอกแต่ว่าอุลาระบางทีมันไม่แน่ไม่นอนนะ ลิงก์ครับเป็นซาวันเกตนะเพื่อที่จะโม่ไอ้นี่ลงหลุมครับเอฟเฟกของไอตัวเนี่ยครับไอตัว Phantom Knight เนี่ยมันบอกว่าสามารถรีมูฟมันจากหลุมสั่ง search การ์ดเวทกระดับ Phantom Knight หนึ่งใบขึ้นมือได้ตรงนี้เรามีอุลาราครับเดี๋ยวเราโยนตรงนี้แหละไม่ให้ search นะ เพราะเดี๋ยวฟอกเบรกขึ้นมาจะลำบากโยนเลย ไอตัวเป็นชีนิวที่ดาบนะ ก็ ไอ้นี่มันเหมือนชีนิวไหมมัน negate ทั้ง turn ป่ะถ้างั้นจะสบายนะเพราะว่าเดี๋ยวเราปาแม็กซี่ใช่เขาก็จะใช้อุลาราไม่ได้ละมั้งไม่แน่ใจนะ คิดว่าน่าใช่นะน่าจะ negate ทั้ง turn ก็ช่างมันครับไม่มีปัญหานะฟอกเบดใบเดียวนะครับยังเอาอยู่ เสร็จปุ๊บฝั่งข้ามใช้เป็นพัดนะพัดนี่ก็ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะดูมือครับเราก็ต้องปาแม็กซี่แบบปาอัดไปเลยนะแต่ว่า ตรงนี้เขาเลือกเป็นจั่วสองนะ ก็คงแบบเพิ่มของแหละทำ combo ต่อ อันนี้เป็น ไอ Adventure Token ครับก็เป็น deck meta เก่าที่เขาเคยเล่นกันเมื่อนานมาแล้วนะเป็น Phantom Knight กับพวก Base Token ชักก็จะมีแบบเป็น Fog Blade negate แล้วก็มีพวก ตัวกิฟฟอนอะไรเงี้ยก็ negate ได้ด้วยแล้วก็เป็นพวก ไอ้นี่แหละของเขาก็มีวนของนู่นนี่นั่นนะ ตัวนี้ครับจะ special token ครับเรามีแม็กซี่ครับเราปาเลยตรงนี้แหละ อ่า resolve ครับ ก็คิดว่าโอกาสสำเร็จน่าจะสูงนะ เพราะว่าเต็มที่ก็ต้องให้เขามีชินุอีกใบนะ ซึ่งโอกาสน่าจะน้อยแหละมั้ง ได้จั่วหนึ่งใบครับ จั่วเป็นดุยสเวิร์มนะดุยสเวิร์มก็ยังไม่ช่วยครับ เพราะว่า deck เขาไม่ใช่ธาตุมืดนะ เพราะว่าตัวที่เป็นธาตุมืดมันก็ไม่อยู่นะครับเป็นไอคนนี้ แปะไว้ต่อเนื่องด้วย เวทต่อเนื่องก็กด search การ์ดที่ติด text Brave Token ได้ครับ เป็นกิฟฟอนนะ กิฟฟอนที่บอกว่าถ้าปีสองครับ ถ้าเกิดเขาโดนไอ Adventure Token เนี่ย จะเอามันยัดใต้ deck แล้วก็ negate ได้ แล้วก็ต้องทิ้งมือใช่ไหม แล้วก็เอฟเฟกของไอเวทสวมใส่นี่ ถ้าการไม่ถูกส่งลงหลุม สามารถชี้ Adventure Token ครับ เอามาเสียบได้เลย ใบนี้เก่งนะ ใบนี้บอกว่า สามารถสั่งดีดการ์ดใช่ไหม เนี่ยชี้การ์ดหนึ่งใบเขาที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ ดีดขึ้นมือได้ แล้วใช้สองครับ อันนี้เขาไม่สเปรย์นะ เพราะว่าไอเนี่ยมันสเปรย์แบบเป็น speed สองนะ ค่อนข้างเก่งเลย แต่ต้องมี Adventure Token แล้วก็ทีนี้ครับเขาจะมีเวทต่อเนื่องนะ มันบอกว่า Adventure Token ครับ ที่มีเวทสวมใส่เสียบอยู่อะถ้าจะถูกทำลายครับ ต้องตีสองทีนะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้พวกเอฟเฟกต์ยิงก็น่าจะถูกทำลายไปเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรารอจั่วครับ จั่วใครดี จั่วเป็นลูบิเลียนนะ ค่อนข้างดีครับ ตรงนี้ลูบิเลียนก็จะช่วยเราได้นะ เพราะเดี๋ยวจะต้องล่อหลายทีครับ เพราะเขามีฟ็อกเบดหนึ่งใบใช่ไหม แล้วก็มีไอ้กิฟฟอนเมื่อกี้ ต้องหาทางดูนะ นำไปก่อนเลย เพราะตรงนี้กิฟฟอนยังไม่ลงครับ เพราะว่า negate ไม่ได้นะ ลูบิเลียนครับ ทิ้งลง แล้วก็ search หนึ่งใบ อ่ะ กิฟฟอนครับ สเปรย์แล้วนะ resolve เลย ตอนนี้กลายเป็นว่าชีนิ้วไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่ามันไม่เหลือใครแล้วมีแต่พวกเวท search เป็นแมกนามัสนะครับ เพราะเรามีดูสเวอร์บนมือแล้ว ไปต่อเลย เดี๋ยวเราต้องหาทางล่อครับ ให้เขาใช้หมอนี่นะ เพราะเดี๋ยวตัวที่เหลือจะได้เล่นต่อได้ เพราะว่าฟ็อกเบดมัน เรายัง synchro ต่อได้แต่ว่านี่มัน negate ทำลายนะ รีมูฟลูบิเลียครับ ลงเป็นแมกนามัสตรงนี้เขาไม่ negate นะครับ search เลย ตอนนี้ฟ็อกเบดครับ ใช้เลยนะ ก็จะเหลือหนึ่ง negate resolve ครับ ไม่ได้ search ก็ช่างมันนะ เพราะเรายังเหลือไว้ synchro ได้ต่อครับ เดี๋ยวเราหาทางลงซีคอนรีโซเตอร์ไปเล่นต่อได้ ตัวนี้ normal โบนัสฟรีครับ เพื่อล่อต่อนะ ถ้าเกิดมาถูกทำลายเนี่ยเรายังสามารถดิดมือเพื่อชุบมันขึ้นมาเล่นต่อได้บ้างนะ ตัวนี้ครับ กดเทคเลย จะปรับดาวนะ ก็โม่ แล้วก็เพิ่มดาวเนาะ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าทำไมไปถึงเพิ่มดาวตัวนี้ไม่ได้ หรือว่าไม่รับเอฟเฟกต์อย่างอื่นด้วย ไม่แน่ใจนะ ตัวนี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย เพราะจริงตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นเป็นเจ็ดใช่ แล้วก็หาทางลงซิงคอนไปแล้วก็ขึ้นเป็นแปดอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ก็ช่างมาครับ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลงไปคลิปสักไออาร์ครับ ที่ search เมื่อกี้นะ พอวิชั่นลงหลุมใช่ก็จะได้ search เวทกับดักหนึ่งใบขึ้นมือ กดเทคครับ search เลย เก็บเป็นวิชั่นครับ เพราะวิชั่นบอกว่าถ้าเกิดเห็นมอนมืดห้าดาวหรือมากกว่าโดดได้นะ ตัวนี้เขาไม่ negate สักทีนะ ไม่รู้เก็บไว้รออะไร ตอนนี้เราสเปรย์เลยครับ เสร็จปุ๊บ synchro ขึ้นเป็นแปดดาวครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่มดาวไม่ติดชาก็เป็นหกกับสองครับ ก็เป็นแปดดาว ตรงนี้จะมาครับ negate ละเพราะเดี๋ยวพอเราตีปุ๊บ เอฟเฟกต์คลิปสักไกอาครับ จะคว่ำทุกใบนะ พอข้ามเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็สลายหายไปบอกก็จะพังหมดนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อนะ เราลงเป็น ลุยสเวิร์ครับ ลงไปช่วยนะ ไม่ยอม negate สักทีนะ ไม่รู้รออะไรอยู่ ไปเถอะเลยครับ ไอ้ก็ตีครับ เอฟเฟกต์ของคิมสักไกอาครับ บังคับนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เลยเลย ก็ negate ไป ตีซบเลย อ่ะเรียบร้อยครับ เสร็จปุ๊บเราตีต่อนะ แล้วตรงนี้เขามีเป็นไอ้ฟ็อกเบดอีกใบนะ มีสองใบนะ เอาเรื่องเหมือนกัน ตอนแรกกะว่ามีแค่ใบเดียวนะ อันนี้ก็ยังดีครับที่ว่าเขาไม่ได้เปิดอะไรมากมายนะ ก็แปะครับ แปะเสร็จปุ๊บ ตัวที่แปะอยู่ก็จะ effect negate นะ แล้วก็ตีไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็เอาดูเซอร์ครับ ตีต่อเลย แล้วก็ไอ้นี่มันทีวิวตัวเองหนีไปนะครับ แล้วก็เราก็ตีไอ้โทเค็นนี่แหละ แล้วก็เอฟเฟกต์ของไอ้นี่ ถ้าเกิดมีเวทสวมใส่เสียบอยู่ครับ ต้องตีสองทีถึงจะถูกทำลายนะ ก็ช่างมัน main สองครับ ลงเป็นซิงคอนรีโซเตอร์ครับ ลงเสร็จปุ๊บ เพราะว่ามีมอน synchro ฮะสเปรย์ได้ เสร็จปุ๊บตรงนี้คู่นี้ครับ โบนัสฟีนกับ ไอโดยส่วนครับ สั่ง synchro ครับ ออกเป็นเคียวอังเกิลครับ เพราะว่าเคียวอังเกิลบอกว่าใช้มอนมืดหรือแสงอ่ะเป็น tuner แทนได้นะ เพราะว่ามันสามารถ synchro ได้โดยที่ไม่ต้องมี tuner ลงเสร็จปุ๊บ รีมูฟหนึ่งใบครับ แล้วก็โดยส่วนครับส่งหนึ่งใบ ตอนนี้เอฟเฟกของเคียวอังเกิลครับ chain หนึ่งนะ สั่งรีมูฟ เวททิ้งไปเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกของโดยส่วนครับ ส่งมอนสเปรย์ลงหลุมก็ส่งไอโทเค็นนี้ทิ้งไปเลย ทีที่บอกเขาจะแตกหมดครับ จะเหลือแค่มือใบเดียวกับฟ็อกเบดงี่เง่าหนึ่งใบนะ resolve เลย ส่งครับก็ถูกทำลายนะ ไอเวทสงสัยก็ลงหลุมไป แล้วก็รีมูฟครับ เซตหนึ่ง ตัวนี้เพลินไปหน่อยนะ จริงๆจะต้อง synchro คู่นี้ครับ เพื่อขึ้นเป็น hot red นะ จะได้แบบมีหนึ่ง negate ใช่ แล้วก็มีชีนิ้วด้วย แล้วเขาจั่วมาไปสองใบครับ คิดว่าไม่น่าจะสู้ได้หรอก เพราะว่ามันเป็น deck combo ประมาณหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ ก็เวลาแบบเล่นพวก deck เทียบเป็น control แบบ negate แต่มันต้องแบบคิดดีๆนะว่าจะใช้ตรงไหน เพราะอย่างถ้าเกิดเขาใช้กิฟฟอนน่ะ negate เราตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี้ย เราก็จะไปต่อไม่ได้นะ เพราะว่านี่โชคดีครับที่เขาปล่อยให้เราเล่นแบบไหลๆนะ เราก็แบบตั้งบอร์ดได้ ถ้าเขา negate ตั้งแต่แรกเราก็ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะ tuner เราจะไม่อยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Phantom Knight Brave Token เมื่อกี้นะครับ ก็ น่าจะเป็น list แบบ list แบบเก่าแต่ว่าใส่พวกนี้ด้วยนะ พวก Exceed Armor นะ น่าจะมาช่วยกันตีแหละ อันนี้ main deck ครับใบแรกเป็น Maxi สามนะ แล้วก็เป็นลูกข่างครับ เพราะมันต้องทำแบบเป็น rank สามใช่ไหม หรือว่าทำมาลิงก์ต่ออะไรพวกนี้ได้นะ ก็เล่นตรงนี้นั้นได้ด้วย แล้วก็มีสปีดลอยครับ ไอ Phantom Knight นี่ special เพื่อนใช่ไหมรีมูฟมัน special เพื่อนนะสามารถรีมูฟการ์ดไปนี้ขอ search นะ search การ์ด Phantom Knight ก็ search Fox Blade นั่นแหละเพราะว่าวิธีเล่นของ deck มันก็คือจะ search Fox Blade มาเยอะๆนะแล้วก็ใช้ตัวอื่นยืนคุมบอร์ด อันนี้ก็ขุนรายการเมื่อกี้ครับรีมูฟ search เหมือนกันนะ ไอ้นี่ ถ้าเกิดมาเป็นวัตถุดิบ เอ็กซ์ ครับก็มอน เอ็กซ์ จะเพิ่มพันหนึ่ง อุลาระสามครับมีวาราชีด้วย แล้วก็ไอตัว ไส้เกาะอันนี้ก็เหมือนจะเป็น combo เก่านะที่เราเล่นเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็น ไอตัวแปดหกครับก็เป็นตัวท่าเก่านะแต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้มากครับแล้วก็เป็นตัวจอมเวทครับของโพเบโทเค็นนะรีมูฟมันจากมือหรือบอร์ดครับก็ search เป็น เวทนี้ได้มาเพิ่งเหมือนจะเพิ่งปลดมามั้ง เป็นสองสองก็เลยกลับมาเล่นกันนะแล้วก็กิฟฟอนเมื่อกี้ครับนิบิลุฮาปี้ สุสานคนโง่ search นักรบ Lightning Storm มีพัดด้วยแล้วก็เป็นเวทสร้างโทเค็นครับสองใบ Armor Exceed แล้วก็ไอเวทสวมใส่ครับที่เป็นมังกรนะอันนี้เวทต่อเนื่องของเบโทเค็นชี้นิ้วชี้ดาบครับมี Droplet ด้วยแล้วก็ไอ้กับดัก Phantom Knight นะก็ที่ว่าเซตปุ๊บแล้วก็สเปรย์ขึ้นมาได้ Armor Exceed ครับแล้วก็เป็น Fox Blade สามใบนะ เอ็กต้าก็เป็นพวก Exceed กับพวกลิงก์นะก็คือจะเป็น Exceed อะ Exceed เป็นหลักนะแล้วก็มีตัวลิงก์ นี่หน่อยมาช่วยนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Phantom Knight ก็เป็น meta เก่านะ control แหละถ้าจังหวะดีๆก็ค่อนข้างเก่งอยู่แหละก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็เริ่มก่อนบ้างนะมือแรกครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีแม็กซี่ครับแล้วก็ไปเป็นคิมสันรีโซเตอร์นะ ลงไปก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ละมั้งแล้วก็มีเป็นแบบแมกนามัสกับพวกลูบิเลียนนะเต็มที่ก็ synchro ขึ้นแปดได้ครับพอขึ้นแปดปุ๊บก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะก็เดี๋ยวลองลองดูแล้วกันตัวนี้ เข้า turn ครับเม็ดหนึ่ง เอฟเฟกของคิมสันรีโซเตอร์ครับจะสเปรย์ ก็โดนแม็กซี่นะการนี้จากเดิมๆที่เล่นไม่ได้อยู่แล้วก็ ไม่ต้องเล่นละเดี๋ยวเราเตรียมของไว้แล้วก็ผ่านเลยแล้วกัน ลงเป็นรีเกนครับ แล้วก็เอฟเฟกของลูบิเลียน ทิ้งเลย โอ้โดนเป็น อูลาลานะเป็นแม็กซี่กับอูลาลาครับเต็มสูบไปนะแต่ว่า ยังพอได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเขาแบบมาแรงเกินไปเงี้ยเดี๋ยวเรายังมี แมกนามัสนะรีมูฟลูบิเลียนใช่สเปรย์ลงช่วยกันได้แล้วก็ได้รีเกนจั่วหนึ่งด้วย รีซอฟเลย ก็โดนในเกตไปช่างมัน ทันเลย เรามีแม็กซี่ครับ ตอนนี้ด้วยความที่เขาเพิ่งโยนแม็กซี่กับอูราลาไปใช่โอกาสน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับที่เขาจะถืออูราลาสองใบนะเพราะงั้นดอเฟครับเรา ปาคืนเลย หวังว่าจะได้มักได้ผลเลยบ้างเอาตอนนี้เขาขึ้นเชนนะตอนแรกตกใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเชนเป็นอูราลาอีกใบอ่ะน่าจะเจ๊งเลยหรือเป็นชีนิ้วก็ลำบากเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเนชูเรียครับ เปิดมันจะเบสิกนะค่อนข้าง เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งบอร์ดถ้าเราได้ตั้งบอร์ดก่อนเนชูเรียไม่ใช่ปัญหาหรอก ตัวนี้ใช้ปุ๊บสเปรย์มอนเนชูเรียหนึ่งใบจากมือหรือหลุมได้ ก็ช่วยไม่ได้ครับ ลงไปคาเบเลียนะ ด้วยความที่ของเขาไป chain หลังกว่านะ แม็กซีมยังไม่ resolve ครับ เราก็ยังไม่จั่ว แต่ว่าหลังจากนี้จะได้จั่วละ เอฟเฟกของคาเมเลียก็ถ้าการไป normal หรือ special สามารถโม่เนจูเรียหนึ่งใบจาก deck ลงหลุมได้ โม่เป็นต้นไม้นะ ต้นไม้ก็จะ search ใช่ไหม search การ์ดเนจูเรียขึ้นมือได้ search เป็นคิกเก็ตครับจิ้งหรีดนะ เป็นหนึ่งเลย ก็ normal เป็นคิกเก็ตครับ normal เสร็จปุ๊บ เขาไปไหนต่อ synchro ครับเป็นเสือไม้นะ ตัวนี้เราจะได้จั่วหนึ่งใบแล้วแน่ๆนะ แล้วถ้าเกิดเขาเล่นต่อเราก็จั่วครับ แต่ว่าจะค่อนข้างเสียเปรียบครับ เพราะว่า deck เราอะถ้าเกิดมอนมันไม่ครบอะมันจะต้องรับด้วยเวทก่อนใช่ไหมล่ะ แล้วเสือไม้มันก็แทบจะปิดผนึกเลยนะ โอ้จั่วแต่ใบที่ไม่ได้ใช้ ตอนนี้โดนตีก็ช่างมันแล้วกัน อ่ะเขาผ่านครับ เขาก็ตัดท่าสั้นเหมือนกันนะ ยังดีครับที่ว่าเสือไม้มันแค่สองพันสองครับ เราใช้พวกแมกนามัสเนี่ยรีมูฟลงแล้วเดี๋ยวตีอัดได้เลย คิดว่าน่าจะพอได้อยู่ เอฟเฟกของรีเกนครับ ยัดเลยแล้วก็ไอ้นี่ด้วย แมกนามัสครับจะ search ตอน end phase นะ หาใครสักคนมาช่วย resolve เลย ตัวไหนครับโหมีแต่เวทนะ อันนี้ค่อนข้างลำบากเลยเพราะว่าไอ้นี่มัน negate ได้อะไม่จำกัดครั้งนะ แต่เป็นรูบิเลียครับพอเดี๋ยวตาหน้าเราต้องใช้สองทีครับ เพราะว่าเราหวังพึ่งไอ้ตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวสู้ด้วยบิทัลนี่แหละ เข้า turn โจเลย โจอิมเปอร์นะ อิมเปอร์ก็ไม่ช่วยนะช้าไปหน่อย แล้วเขาก็มีแม็กซี่ใบนะ ไอ้บอร์ดนี้นี่ของเยอะสุดๆไปเลยนะ และลำบากตัวเราใช้ชี้ดาบไม่ได้เลยครับ พอใช้ชี้ดาบปุ๊บเขาก็ใช้เสือไม้ negate จ้ะเพราะงั้นก็ต้องโดนแม็กซี่นะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างยากนะ เพราะว่า ให้เขาจั่วเยอะก็ไม่ค่อยดีค่ะ แล้วบอร์ดเรายังสู้ไม่ได้ด้วย ตัวนี้เราใช้เป็นรูบิเลียนครับ ทิ้ง search เลย ตัวนี้เขาใช้เอฟเฟกของคิกเก็ตครับ tribute ตัวเอง special สองตัวได้ ถ้าเกิดมอนเราใหญ่ที่สุดนะ ก็คือของเราใหญ่กว่าใช่ไหมล่ะ เขาได้ special สองตัว เป็นคามิเลียกับไอ้แมลงนี่แมลงเขียวๆนี่ Stink Bug ไอ้ที่บอกว่าถ้าเกิดเราประกาศโจมตีครับ สามารถที่ส่งมาลงหลุม negate attack แล้วก็จบ battle phase เลยนะ ก็คือเราจะเคลียร์ไอ้นี่ไม่ได้ละ วุ่นวายน่าดูนะ เอฟเฟกของคามิเลียด้วยก็จะได้โม่ใช่ไหม โม่ต้นไม้ครับ ต้นไม้ก็ search search เป็น Blessing ขึ้นมา แต่ตอนนี้เราก็ต้องไปต่อนะ ฝืนใจก็ต้องทำ ไอโตโม่ครับรีมูฟลูบิเลียนเลย เพราะเราจะเหลือลูบิเลียนอีกตัวนะ เดี๋ยวเอาไว้แบบทำเป็นแบนเดดบีก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ไอ้นี่ทิ้งก่อน ไอ้นี่ยุ่งยาก เอฟเฟกของดีเกนครับก็ยัดจั่วนะ หาคนมาช่วย เอฟเฟกของคามิเลียอีกก็ถ้าเกิดฝั่งข้าม normal หรือ special มอนสามารถ special เนชูเรียหนึ่งใบจากหลุมได้ ก็โดยปกติก็จะลงไปนี่แหละ จิ้งหรีดนะ จัวครับ จัวเป็นโบนนะ อยากได้ tuner ถ้ามี tuner ง่ายนะ แบบลงปุ๊บ synchro เป็นแปดใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นไอตัวใส่เฟือกระเบิดบอร์ดทิ้งเลยง่ายๆเลย แต่ว่าช่วยไม่ได้นะ เพราะที่จั่วมันดันเป็นเวทนะ ก็ตีครับปะครับให้เขาส่งไปเลย ไม่สองครับ ทีวิวทิ้งเอาลูบิเลียนขึ้นมา แล้วก็เพกโตโมนะ ตอนนี้เขาเชต่อเป็นไอ้ต้นไม้ครับ มาว่าไง สามารถ tribute มอนธาตุดินแมลงหนึ่งตัว แล้วก็สเปรย์พืชได้นะ ก็ tribute แมลงสเปรย์พืชใช่หรือว่า tribute พืชสเปรย์แมลงอะไรอย่างนี้ ก็ลงไปดอกไม้ด้วย ไอ้นี่เหมือนจะ negate เวทกับดักใช่ ถ้าเกิดฝั่งข้าม activate เวทหรือกับดัก สามารถ tribute แล้วก็ negate ได้ แต่ว่าเขามีคามิเลียครับ คามิเลียสามารถโม่หัว deck สองใบแทนการ tribute ได้นะ ลูบิเลียครับ เอาแบตเตอร์บีมาแปะเลย แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยหาทางยิงใครสักคนทิ้งนะ เซฟปินเปอร์ครับ เผื่อจะต้องใช้ negate นะ negate คามิเลียก็ได้หรือจะ negate เสือไม้ก็ได้ ไม่หนึ่งครับโหลงมาทานตะวันนะ อันนี้ค่อนข้างลำบากครับ ตรงนี้เขามีการลงมอนครับ เอฟเฟกของรีเกนะ จะได้ชุบหนึ่งตัวขึ้นมา เสร็จปุ๊บเราใช้เป็นแบตเตอร์บีครับ ยิง ยิงเลย ยิงทิ้งไปเลย ยิงเสือไม้ครับ เราได้ใช้พวกเวทกับดักต่อได้นะ แล้วก็เคลียร์ตัวยุ่งยากด้วย ตัวนี้เขาใช้เป็นเบสซิ่งครับ เชต่อนะ ยาวๆ ใช้เสร็จปุ๊บสามารถสั่ง synchro ได้ครับ ก็เหมือนจะ synchro หนีนะ synchro เลย ขึ้นเป็นบาคิออนครับ ตัวนี้จะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราลงมอนจะคามิเลียมจะชุบพวกมอนเดชูเลียได้ครับ ถ้าเขาชุบเสือไม้เสือไม้กลับมาน่าจะลำบากนะ ไปครับ แล้วคามิเลียชุบ คิเกตด้วย คิเกตก็จะได้สเปรย์ตัวเองขึ้นมาใช่ไหม resolve เลย ชุบครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเขาถึงชุบคามิเลียครับ แบบแปลกๆนะ เพราะว่าเทคมันก็ไม่ได้ fix นะว่าต้องชุบใครมันบอกให้ชุบในชูเลียป่ะ ไอ้นี่ก็ในชูเลียบีทำไมถึงไม่ชุบนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราแล้วกัน ไปครับโมต่อเลย ก็โมเป็น ไอ้นี่นะอาตะวัน เสร็จปุ๊บ ลิงก์ต่อครับเป็น G Golem นะ ไอ้เริ่มมาแปลกอะตัวนี้เริ่มไม่ค่อยเห็นละ ผมมีด้วยนะ เวอร์นิไลเซอร์ครับ ทิ้งมันคู่กันใช่ไหมแล้วก็ชุบหนึ่งตัวขึ้นมา เขาจะชุบเสือไม้ไหม ชุบเสือไม้ก็เก่งนะ ระบาดเหมือนกันโดน negate ทั้งเวททั้งกับดักเลย ไปต่อยากมาก ยังดีหน่อยครับที่ว่าพลังป้องกันเราเยอะกว่านะ เขาอาจจะตีแล้วไม่เข้า แต่ถ้าเกิดเจอเป็นเสือมังกรไม้เงี้ยอาจจะลำบาก ถ้าเขามีแบบเบสซิ่งอีกใบอะไรเงี้ย โอ้ทิ้งคู่กับแม่ด้วยนะ เสร็จปุ๊บชุบครับ ชุบเป็นแม่ขึ้นมา แม่นี่ก็ยุ่งยากนะ เอฟเฟกต์มันใน turn ของฝ่ายเจ้าของการ์ดอ่ะมันจะยึดมอนฝั่งข้ามได้ตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น turn อีกฝ่ายจะได้ชุบหรืออะไรเนี่ยแหละ ก็เขาเลือกยึดหนึ่งตัวครับ ถ้าเขายึดลูเบเลียนไปเงี้ยอาจจะลำบากนะ จะโดนตีแบบอัดได้ง่ายๆเลย แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรครับ เขาก็ยึดเป็นตัวโม่ไปครับ ยึดไปเสร็จปุ๊บ เอาไปลิงก์ต่อด้วยครับ ลิงก์ไปแอสเซโค้ดด้วยนะ ตรงนี้แปลกมากๆนะ คิดว่าเขาไม่น่าจะศึกษามาดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาใช้เฟกของพวกเวอร์เนไลเซอร์ไปแล้วครับ เอฟเฟกของมอนธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุดินจะสั่งใช้ไม่ได้นะ ก็คือเขาลงไอเซโค้ดมาก็ลงมาซื่อบื้อซื่อบื้อทำอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะ boost พลังไม่ได้ใช่ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่เรายังได้โม่ต่อนะ โม่ครับเป็นดิเฟิร์มอ่าเรียบร้อย ก็เวลาเล่น deck พวกนี้มันก็ต้องคอยศึกษาดีๆนะ จริงๆอะตั้งเป็นเสือมังกรไม้น่าจะเก่งที่สุดแล้ว ไม่น่าจะต้องทำเป็นตัวพวกนี้เลย ก็คงแบบเล่นพลาดหลายจุดแหละ ก็อาจจะต้องไปศึกษามาอีกนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นพวกเนชูเรียล้วนนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ถ้าเกิดไปเจอแบบเป็นลูนิกเนชูเรียเงี้ยจะยุ่งยากนะ ตัวนี้ main deck ครับเป็นไอ้ดอกไม้นี่ที่ว่าในเกมเวทกับดักครับ แล้วก็คิกเก็ตครับสามเลยทันตะวันหนึ่งครับแม็กซี่นะแม็กซี่เยอะมากๆไอ้หมอนี่ แล้วก็สติงบัคที่ว่าในเกม battle เมื่อกี้อุลาร่าสามครับ แล้วก็มีเป็ดด้วย คลิปคลิปนี้ก็เป็นตัวเก่งมั้งลงปุ๊บลากเพื่อนได้นะ ลากเนชูเรียได้ สเปรย์จาก deck เลยนะ แล้วก็เป็นพวกเวเนไลเซอร์ครับ ผู้หญิงมีหมีด้วย แล้วก็เป็นคาบิเลียสามครับ หน่อไม้ด้วย หน่อไม้นี่โคตรเก่งนะ ถ้าเล่นได้อะแบบว่าถ้าเกิดมา tribute ลงมาครับ ฝั่งข้ามไม่สามารถ activate เวทกับดักได้เลย แล้วพลังมันสองพันไง มันก็แบบมีตัวช่วยแหละมั้ง แล้วก็เป็นอัลฟาครับ อัลฟาก็ไว้สเปรย์ดีดนะ แล้วก็ตัวแม่ครับ ฮาร์ปี้ อันนี้โมเวทนะ พอมาเล่นกับต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็มีพัดด้วย ชี้นิ้วสองครับ เนชูเรเบซิ่ง อีเวนต์แมทสองใบครับ แล้วก็เป็นอิมเปอร์นะ แล้วก็เป็นต้นไม้สามครับ เอ็กตาก็เป็นเสือไม้มังกรไม้ อ๋อ ไม่ได้ใส่เสือมังกรไม้เนาะ แต่จริงๆเล่นไอ้พวกเนี้ยติดไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะว่ามันเก่งแบบเก่งสุดๆไปเลยเสือมังกรไม้อะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck เนชูเรียนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ